มันเห็นชัดมากเลยว่ามันกลายเป็นระบบที่ คนมีอำนาจไม่รับผิดชอบแต่คนที่ต้องรับผิดชอบกับประชาชนทุกครั้งในประเทศนี้ไม่ค่อยมีอำนาจคนที่ชักใยอยู่ข้างหลังผ่านทางโครงสร้างของระบบราชการพวกนี้มีอำนาจในทางปฏิบัติแต่ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองมันเป็นพลังทางการเมืองพลังทางเศรษฐกิจที่มันถูกกดทับเอาไว้ด้วยระบบรัฐราชการรวมศูนย์มันจะระเบิดออกมาพร้อมกันมันเหมือนกับมีก้อนหินเนี่ยมานั่งทับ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 อยู่ทุกจังหวัดทุกๆเทศบาลแล้วเราไปช่วยกันยกก้อนหินนี้ออกเนี่ยดอกไม้มันจะบานสะพรั่งแล้วเป็นดอกไม้ที่หลากหลายสีมากนะครับ คือผมมองแบบนี้นะครับเรื่องของปัญหาในทางโครงสร้างของสังคมไทยเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรดาสถาบันการเมืองต่างๆตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาถึงระบบรัฐสภามาถึงศาลนะครับมาถึงพวกองค์กรอิสระนะครับมีเรื่องของกองทัพที่ต้องปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยมีเรื่องของการทลายทุนผูกขาด มีเรื่องของการสร้างรัฐสวัสดิการลดความเหลื่อมล้ำต่างๆพวกนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างภาพใหญ่ทั้งสิ้นแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ ระบบการบริหารราชการแผ่นดินนะครับการปฏิรูประบบราชการซึ่งผมคิดว่าหนึ่งร้อยสามสิบปีผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับรัฐประเทศไทยยังเป็นรัฐราชการรวมศูนย์นะครับเรายังไม่เอาอำนาจกลับไปไว้ที่ท้องถิ่นนะเพราะฉะนั้นเราเลยตั้งใจว่าการขับเคลื่อนการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญหมวดสิบสี่ว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่ยืนยันว่าการกระจายอำนาจนั้นเป็นฉันทามติของร่วมกันของสังคมไทยเราเคยพยายามทำตอนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ต่อเนื่องมาด้วยกฎหมายแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจปี สี่สิบสอง พยายามจะกระจายกระจายออกไปทีละขั้นทีละตอนแต่ในท้ายที่สุดครับพอรัฐประหาร ห้าเจ็ด เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันถอยหลังเข้าคลองเลยเหมือนเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วการเสนอครั้งนี้เนื้อหาหลักใหญ่ใจความของเราคือเราต้องการแก้ปัญหาสิ่งที่ สี่สิบ คิดเอาไว้และทำไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ก้าวให้รุดหน้ามากกว่านะครับหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือ เปลี่ยนวิธีคิดครับจากเดิมเนี่ยอำนาจการจัดทำบริการสาธารณะมันมีทั้งส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นทำได้ด้วยกันหมดแต่อำนาจหลักเนี่ยมันไปอยู่ที่ส่วนกลางเรากลับใหม่เราบอกว่าอำนาจการจัดทำบริการสาธารณะอยู่ที่ท้องถิ่นเป็นหลักโดยใช้พื้นที่เป็นตัวเป็นเกณฑ์ถ้าการจัดทำบริการสาธารณะเกิดที่พื้นที่ไหนนั่นคือท้องถิ่นเป็นคนทำส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเป็นตัวเสริมถ้าเขาไม่มีศักยภาพทำเขาร้องขอมาส่วนกลางส่วนภูมิภาคถึงค่อยเข้าไปทำซึ่งมันจะแตกต่างจากปัจจุบันที่ส่วนกลางทำเป็นหลักท้องถิ่นเป็นตัวเสริม อีกอันนึงครับเวลาอะไรที่มันซ้อนกัน อำนาจมันซ้ำซ้อนกันระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้ถือว่าเป็นของท้องถิ่นมีเฉพาะแค่บางเรื่องเท่านั้นที่ท้องถิ่นทำไม่ได้เช่นเรื่องการเงินการคลังนะครับเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับนั่นก็คือผมคิดว่าแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจที่เคยทำกันมาตั้งแต่ปี สี่สิบสองเนี่ยเวลาเราบอกให้ถ่ายโอนภายในปีไหนปีไหนปีไหน สุดท้ายมันไม่มีสภาพบังคับเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ถ้าแผนมันบอกว่าไปภายในกี่ปีแล้วยังไม่ทำอ่ะถือว่าทำถือว่ามีผลการโอนภารกิจไปไว้ที่ท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับออนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของผมคิดว่าถ้าเรากระจายอำนาจได้สมบูรณ์แบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมาถึงคำถามว่าแล้วจำเป็นต้องมีราชการส่วนภูมิภาคอีกไหม ส่วนภูมิภาคหมายถึงอะไรไอ้อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยจังหวัดอ่ะเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดศึกษาธิการจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดสาธารณสุขจังหวัด กรมชลประทานกรมทางหลวงชนบทอะไรพวกเนี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่าสุดท้ายต้องทำอีกไหมเพราะในเมื่อภารกิจมันโอนไปไว้ที่ท้องถิ่นหมดแล้วนะครับก็เป็นคำถามสุดท้ายว่าถึงเวลายกเลิกราชการส่วนภูมิภาคแล้วหรือยังนะครับนี่ก็คือ โครงสร้างที่เราคิดจะรณรงค์ต่อไปทีนี้ที่ออกแบบมาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าทำสำเร็จเนี่ยประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิงคือ อำนาจมันไปอยู่ที่ท้องถิ่น รัฐส่วนกลางคุณก็จะไปทำแต่เรื่องใหญ่ๆเรื่องเศรษฐกิจมหภาคเรื่องการต่างประเทศทำเรื่องใหญ่ๆหมดเลยคุณไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งคิดน้ำสะอาดไหมถนนหนทางดีไหมไฟสว่างไหมเรื่องพวกนี้เดี๋ยวท้องถิ่นเขาทำกันเองในขณะเดียวกันท้องถิ่นก็สามารถตอบโจทย์กับคนในพื้นที่ได้ว่าเขาอยากได้อะไรก็ทำมันนั้นให้ไม่ใช่ จัดมาจากส่วนกลางซึ่งไม่ทราบว่าความต้องการของท้องถิ่นคืออะไรนะครับถ้าออกแบบได้เป็นอย่างนี้ผมว่าศักยภาพนะครับในทางการเมืองและในทางเศรษฐกิจของประเทศไทยจะรุดหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นพลังทางการเมืองพลังทางเศรษฐกิจที่มันถูกกดทับเอาไว้ด้วยระบบรัฐราชการรวมศูนย์มันจะระเบิดออกมาพร้อมกันมันเหมือนกับมีก้อนหินเนี่ยมานั่งทับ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 อยู่ทุกจังหวัดทุกๆเทศบาลแล้วเราไปช่วยกันยกก้อนหินนี้ออกเนี่ยดอกไม้มันจะบานสะพรั่งแล้วเป็นดอกไม้ที่หลากหลายสีมากนะครับ ผมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับว่านี่คือปัญหาที่ราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคพยายามจะเข้ามาแทรกแซงท้องถิ่น ประเทศไทยเราเป็นรัฐเดี่ยวนะครับไม่ใช่สหพันธรัฐดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางภูมิภาคและท้องถิ่นยังต้องมีอยู่แน่ๆมันไม่ใช่แยกขาดกันแต่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์แบบบังคับบัญชา ที่ส่วนกลางภูมิภาคไปสั่งท้องถิ่นให้ทำแต่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันจะเป็นเป็นลักษณะกำกับดูแลกำกับดูแลคือดูว่าคุณทำผิดกฎหมายไหมนะครับคุณทำเสร็จแล้วฉันค่อยมาดูว่าคุณทำผิดกฎหมายไหมไม่ใช่ไปห้ามไปสั่งหรือไปบอกว่าเขาต้องขออนุญาตนะครับทุกวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยราชการส่วนกลางและภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะที่มาจากกระทรวงมหาดไทยนะมักจะชอบออกระเบียบภายในอาศัยกฎหมายเฉพาะของตัวเองต่างๆเข้าไปแทรกแซงการทำงานของท้องถิ่นกรณีล่าสุดที่สมุทรปราการนี่ชัดเจนมากโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนระดับเทศบาลโรงเรียนที่สังกัดอยู่ในเทศบาล นะครับโรงเรียนระดับประถมเนี่ยภารกิจเขาบอกแล้วว่า เทศบาลเนี่ยจัดการศึกษาในระดับประถมได้โรงเรียนนั้นเนี่ยเป็นสังกัดของเทศบาลเดี๋ยวนั้นจึงเป็นภารกิจของเทศบาลที่จะจัดการหลักสูตรการศึกษาจะอะไรต่างๆว่าไปทีนี้ เทศบาลด่านสำโรงเนี่ยเป็นเทศบาลที่คณะก้าวหน้าให้การสนับสนุนตอนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วดังนั้นเราก็เข้าไปช่วยคิดช่วยอ่านเรื่องนโยบายเอ่อเรื่องสิ่งดีๆที่เราอยากจะทำนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเอาเรื่องการเรียนเรื่อง coding นะครับไปสอนในในโรงเรียนนั้น นะครับซึ่งมันก็ทำได้ตามระบบปกติ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยตกใจเพราะว่าเห็นเป็นชื่อคณะก้าวหน้าหรือว่าเห็นเป็นชื่อธนาธรหรือเปล่าเลยตกใจทันทีถ้าไม่มีถ้าเป็นชื่ออื่นอาจจะรู้สึกเฉยๆพอเป็นชื่อนี้ตกใจทันทีตกใจทันทีสิ่งที่ตามมาคืออะไรทำหนังสือไปส่งไปทุกองค์กรท้องถิ่น ในสมุทรปราการหมดเลยนะครับส่งไปหมดเลยบอกว่าให้พึงระมัดระวังมีกฎหมายข้อนั้นข้อนี้แต่กฎหมายที่ท่านว่ามาเนี่ยมันหมายความว่าท่านกำลังจะลงไปสั่ง ส่วนท้องถิ่นเขานะครับส่วนกลางอาจจะคุมมาตรฐานได้มาตรฐานการศึกษาได้แต่คุณไปสั่งเขาถึงขนาดว่าห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับภาพใหญ่ไปกว่านั้นครับแล้วเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน การเอาเรื่อง coding ไปสอนเนี่ยเขาไม่ได้พูดเรื่อง เรื่องให้มาสนับสนุนให้เลือกชั้นให้มาสนับสนุนให้พรรคการเมืองกลุ่มไหนเขาเอาวิชา coding ไปสอนแล้วก็เป็นนโยบายที่เขาเอาไปหาเสียงตอนเขาลงเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็เป็นเจตจำนงที่นักการเมืองท้องถิ่นที่เขาชนะการเลือกตั้งเขาได้รับอาณัติจากประชาชนมาเขาอยากจะทำ ปัญหาคือพูดกันง่ายๆคือ ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากไหนครับ คือคุณมาจากการแต่งตั้งของกระทรวงมหาดไทย แต่นายกท้องถิ่นเข้ามาจากการเลือก ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่จำเป็นต้องพึงระวังคือใครรับผิดชอบกับประชาชนนะผมเชื่อว่าผู้ว่าเนี่ย คุณจะพูดว่าคุณรับผิดชอบประชากับประชาชนรักประชาชนให้ตายมันก็ไม่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงเพราะคุณต้องฟังนายคุณที่ตั้งคุณมาถ้านายคุณสั่งคุณไม่ทำคุณก็โดนย้ายนะฮะแต่ นายกท้องถิ่นเขาลงเลือกตั้งเนี่ยถ้าเขาไม่ทำงวดหน้าเขาสอบตก ใช่ไหมถ้าเขาทำไม่ดีงวดหน้าเขาสอบตกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเห็นชัดมากเลยว่ามันกลายเป็นระบบที่ คนมีอำนาจไม่รับผิดชอบ นะครับแต่คนที่ต้องรับผิดชอบกับประชาชนทุกครั้งในประเทศนี้ไม่ค่อยมีอำนาจ นะฮะคนที่ ชักใยอยู่ข้างหลังผ่านทางโครงสร้างของระบบราชการพวกนี้ นะฮะมีอำนาจในทางปฏิบัติแต่ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองนะครับแต่พวกนักการเมืองลงเลือกตั้งรับผิดชอบต่อประชาชนแต่กลับไม่มีอำนาจทำอะไรเลยเจอราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคเข้าขัดขวาง ผมคิดว่ามันเป็นการรณรงค์นะครับเป็นการรณรงค์ในทางระยะยาวนะครับเวลาผมเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เรื่องปฏิวัติอะไรเนี่ย ผมผมเชื่อจริงว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราให้ชื่อว่า Citizen Revolution หรือการปฏิวัติพลเมือง Citizen Revolution เนี่ยมันหมายถึงอะไรหนึ่งคือสันติ ไม่ใช้อาวุธไม่มีการติดอาวุธใดๆทั้งสิ้น แต่จะใช้พลเมืองจำนวนมหาศาล นะครับที่ติดอาวุธทางความคิดที่เข้าใจเรื่องราวต่างๆและอยากออกไปเปลี่ยนแปลงพร้อมเพรียงกัน นะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ก็คือชิลี ชิลีเนี่ยใช้การหย่อนบัตรสามครั้งติดกันนะครับชนะตั้งแต่หย่อนบัตรให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาจากประชาชนหย่อนบัตรเลือกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็หย่อนบัตรล่าสุดได้ประธานาธิบดีที่มาจากฝ่ายซ้ายละเขาหย่อนบัตรสามครั้งถามว่าอยู่ดีๆหย่อนบัตรชนะเลยไหมทั้งสามครั้งไม่ใช่หรอกครับเขารณรงค์ความคิดเขาลงไปจัดตั้งความคิดคนนะครับให้คนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญให้คนเห็นว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วสุดท้ายมันก็ไปจบที่คูหา นะฮะนี่คือ Citizen Revolution ในความหมายของผมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมเขียนเรื่อง Revolution เนี่ย ผมไม่เชื่อว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะทำการปฏิวัติได้เหมือนศตวรรษที่ สิบแปด เราเอามาเป็นบทเรียนเป็นแรงบันดาลใจได้แต่ไอการเข้าไปยึดอำนาจรัฐเนี่ยด้วยวิธีแบบเดิมๆมีกองกำลังเข้าไปยึดและปกครองได้เนี่ยผมไม่เชื่อว่าเกิดขึ้นได้ต่อให้คุณยึดได้คุณก็ปกครองไม่ได้เพราะความคิดคนยังไม่เปลี่ยนดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดคนก่อนแล้วให้เกิดมวลชนเพิ่มขึ้นมาทั้งคุณภาพทั้งปริมาณนะครับแล้วถึงเวลาเขาเนี่ยจังหวะจะโคนมันเหมาะเมื่อไหร่มันเปลี่ยนได้เลยนะครับดังนั้น ถ้าท่านใดเชื่อมั่นว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันทุกคนต้องเข้าใจตรงกันเลยว่ามันเป็นการทำงานระยะยาวนะครับมันไม่ใช่แค่ชั่วข้ามคืนปุ๊บแล้วเปลี่ยนนะครับดังนั้นทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็คิดว่ามันก็เกิดผลสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนี่คือการสะสมกำลังนะครับแล้วก็ ประเมินกับสภาวะการที่ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับก็มีรุกมีถอยนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป้าหมายใหญ่ยังยังยังเดินหน้าต่อไปด้วยกัน